พวกเราโหลนกบ
โลเลียน
เหลี่ยมหลาม
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dead Rails กันนะ
เย้
เย้
เราจะมาทำ challenge หนึ่งนะเว้ย คือเราจะมาสุ่มวงล้อ ใครได้คลาสไหนต้องไป solo class นั้น แล้วมาดูซิว่าเราสามคนเนี่ย ใครจะคือ number one
โอ้โห
อ้าว
ขอให้ได้คาร์ดดีๆแล้วกันนะตัวฉัน
ขอทุกคลาสยกเว้นคลาสไม่มี มาอยู่กันในหน้าหมุนแล้วทุกคนครับ ก็จะมีตามนี้เลยมีทุกคลาสในเกมเลยนะครับ เดี๋ยวฉันเริ่มคนแรกเลยละกัน เนื่องจากฉันนั้นหล่อสุด กดมาเลยดูซิว่าจะได้คลาสอะไร
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เฮ้ยมาทางเฮ้ยคนขับรถเหรอ
เฮ้ยแต่ก็ได้คนขับรถ
ว้า ย โอ้ยงี้เจ้ากบก็ซื้อถ่านรัวๆเลยอะดิ
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะเจ้ากบขับอย่างเดียวอ่ะ
ผมเจอหนทางชนะของผมแล้ว <laughs> และต่อไปใครจะเป็นคนหมุน
ขอฉันละกันนะเจ้ากบฉันขอขุดแร่ละกัน
มาดูซิว่าจะได้ตามที่เล่นต้องการไหมคุณเล่นะทุกคนทำไมถึงอยากคุณเล่มา
ว่ามันขุดได้เรื่อยๆไงเจอถ่านก็ขุดได้
เฮ้ยมาเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
ไม่มีคลาสเป็นตัวหัวล้าน
โอ้โหไม่มีอะไรเลยตัวล้น
ขุดหัวตัวเองเลยตอนนี้
นั่นแหละเอเลี่ยนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอเลี่ยนถึงแม้ว่าจะไม่มีก็ก็คือไม่มี
เฮ้ยมีตั้งเยอะตั้งแยะคาร์ดเนี่ยทำไมตั้งได้ไม่มี ฉันละไม่เข้าใจ
ดวงซวยเกินไปมาฉลามตานายแล้วกดเลยเนาะเอเลี่ยนแช่งดิ
ขอเท่ๆเลยคาร์ดไอรอนแมนก็ดี
แช่งดิเอเลี่ยนแช่ง
ฉันแช่งไม่ได้หรอกเจ้ากบฉันแช่งไม่ได้โอ้
เฮ้ย
คนคุณเล่
ทำไม ทำไมฉลามถึงได้ของที่ฉันอยากได้
คนขุดแร่เป็นของฉลามไปทุกคนครับ
เออไม่ขาดฐานไม่ขาดทองขาดเนี่ย
แต่ฉันขาดทุกอย่างเลยตอนนี้
แต่ถ้าดิฉันเอเลี่ยนนะจะกบแบบว่าได้ท้าทายตัวเองไง
ฉลามนายอยากได้เหรอสลับกับฉันไหมล่ะฮะเอาไหม
มันมีกฎว่าห้ามสลับอะดีอยากสลับจะตายแล้วเนี่ย
แต่บอกอย่างหนึ่งนะพวกนายตายแล้วตายเลยต้องเงียบเลยห้ามพูดหลังจากตายคือวิญญาณไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ส่วนใครชนะหรือแพ้นั้นไว้กันที่ใครจบเกมได้กับใครไปไกลที่สุดในกรณีที่ไม่มีใครจบเกมได้นะครับ เราได้สวมคลาสที่เราสวมได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนะพระสงฆ์ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเอาฉันไปบิณฑบาตด้วยจะกรอบเออฉลามนายช่วยฉันทีดิ
เอเลี่ยน เอ้ยช่วยอะไรอ่ะเดี๋ยวให้ช่วยส่องหัวนี่ส่องเลย
โอ้
เฮ้ยไม่ได้ต้องการแบบนี้
เห็นรังแคไหมฉลามเห็นรังแคไหม
เห็นลังสิตเลยเจ้ากอบ
นายนี่จะพูดอะไรก็พูดเนาะเดี๋ยวเราไปโซโล่กันเลยพวกนายไปเข้าคนละบล็อกเลยแล้วไปโซโล่เล่นกันและแป๊บนึงทำไมกล่องฉันมันไปอยู่ในดินน่ะโอเคออกมาแล้ว
ชีวิตที่ไม่มีอะไรเลยฉัน
อย่างน้อยนายก็มีชีวิตไงเล่นสู้ๆอย่าท้อซื้อถ่านเพิ่มอีกก้อนหนึ่งนี่แล้วก็ไม่มีเงินแล้วแล้วไปเลยดีกว่าแล้วฉันก็ลืมขายทองนะไม่ได้เล่นนานลืมเลย
มีลูกศรชี้ขนาดนั้นยังลืมอีกเหรอเนี่ย
<laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมเงินมันน้อยๆ <laughs> ตรงกระแพงมันมีคนเพิ่มมาด้วยเหรอปกติมันไม่มีนะคนน่ะ
ปกติมีแค่ป้อมปืนนะเนาะ
ยังไม่มีใครออกจากฐานใช่ไหม
ฉันกำลังจะออกแล้ว
ออกจากฐานเหรอ
จะออกจากฐานนี่แหละจะก่อไปแล้ว
<laughs> ไม่มีมุกหน่อยเออ
เออ
ไม่มี
และฉันก็ไปแล้วเหมือนกันไม่รอหรอกนะเจ้ากบอ่ะเออ
ฉันไม่ออกเร็วขนาดนั้นฉันก็แซงพวกนายได้เพราะฉันเป็นคนขับรถไฟสุดเร็ว
มองดีๆมีแร่หรือเปล่าแถวนี้
ตอนนี้ฉันกำลังเข้าสามพัน
ฉันอยู่ฐานเหมือนเดิมกำลังจะออกตัว
โอ้ช้าอย่างนี้ระวังที่โหลนะเจ้ากบฉันมาขุดฐานแล้วไงโอ้โหไม่ต้องซื้อฐานก็มีให้ขุดโอ้คานนี้นี่มันดีจริงๆ
ฉันต้องแวะบ้านแล้ว
เริ่มชอบคานนี้แล้วรวย
เฮ้ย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 เจอโจรเจอโจรเจอโจร
อ้าวอ้าวอ้าวยังไง
no เฮ้ยจะตาย
คาวบอยยิงแล้ว
ยังไง
อู้เกือบตาย no เลือดอย่างน้อยถ้าเกิดว่าตายเร็วขนาดนี้ <laughs> ฉันเริ่มใหม่ได้ไหม
<laughs>
โอ้ย
สบายใจจังเลยฉันไม่เจออะไรเลย
สบายใจใช่ไหม
สบายใจดิไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเท่าไหร่
ไม่เจอของด้วย
<laughs> ของก็ไม่มี
เอามาไปด้วยละกันทุกคนเผื่อได้ใช้
ถ้าจะกบตายคนแรกนี่ตอนเริ่มที่อย่างฮาเลยเนี่ย
เออวายนะ
<laughs> ฉันเป็นตัวเอกนะว่าฉันคือพระเอกนะฉันจะมาตายคนแรกได้ไงไม่ได้
พระเอกตัวปลอมตัวจริงของฉันต่างหาก
เอเลี่ยนแต่นายไม่ต้องเสียใจนะนายไม่มีคาร์ดอ่ะนายเคยดู My Hero Academia ไหมเดกูก็ไม่มีพลังนะก็สามารถเก่งได้เก่งกว่าคนอื่นนะ
แต่เด็กกูเขามีออไม้ให้พลังนะเอเลี่ยนมีอะไรอ่ะ
มีหิน
มีทุกอย่างอ่ะที่ไม่ใช่คาร์ด
ผมผ่านเมืองใหญ่เลยนะคะไม่แวะนะคะคนเดียวไม่ไหว
อ่ะเจ็บแชะ
นี่มาถึงเมืองสองแล้วนะครับหนึ่งหมื่น
โอ้โหเร็วจังเลยอ่ะนี่นายได้ฟาร์มของบ้างปะเนี่ย
เออ
ไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่มีเงินอยู่สิบบาท
<laughs> ระวังขาดฐานในอนาคตนะเว้ย
อุ้ยในเมืองทำไมมีลูกเสืออยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยเขาช่วยเรายิงด้านล่างด้วยหรอเฮ้ยสมจริงขึ้นเยอะเกม
มืดแล้วนี่นาไปละ
ใช่มันมืดแล้วผมมาซื้อยาพันแผลหน่อยนะครับสิบบาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวฮิวตัวเองเลยละกัน
โอ้ยแล้วฉันเจอเทสลาไงมาแล้วหัวสมอง
โอ้ย
เฮ้ยเจออย่างไวแย่
นั่นมันคือหนทางแห่งความรวยเลยนะเทสลานะ
รอเช้าก่อนนะเดี๋ยวลงไปเอา
ระหว่างนี้ขอให้ฉลามโดนซอมบี้ตี
อย่าพูดอย่างนั้นเด้โอ้ยแล้วเช้าแล้วไง
โอ้ยเช้าแล้วอะ
ขอให้เจอเทสลาเหมือนฉลามนะคะผมจะได้มีเงินเยอะๆและได้ยิงยาวไปด่านสุดท้าย <laughs> เนี่ยแหละวิธีชนะของผมนะครับคุณผู้ชมมันมีหมาป่าอยู่ในนี้
<laughs>
ตายซะอย่ามารอบหลังก็พอนะคะผมกลัว ผมไม่อยากโดนเกร
โอ้ยเจอของเต็มเลยทั้งทองทั้งอะไรเอาไปขายรวย
อิจฉาฉลามว่านายเจอช่วงประมาณกี่เมตรฉลาม
ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่อ่ะ
หวังว่าจะเอ้ยโหส
โอ้ยโชคดีเกินนะ
ซอมบี้เลวซอมบี้เลวโอ้โหหมาป่าหมาป่า เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันโหดจังเลยหมาป่าตัวนี้
อ้าวเหมือนจะมีคนโดนนะมีคนเจ็บตัว
เดี๋ยวผมไปต่อเลยครับเฮ้ยนั่นไงฉันเจอเทสลาแล้วใกล้ๆเลยนี่หว่า
เฮ้ยโชคดีเกินพวกนายเนี่ย
เออ
นี่เก็บมาเยอะๆธงทองสำคัญสุดคือสมองเจ้าเทสลา มาแล้วครับมาขายเลย วางไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางให้หมดได้เงินมาทั้งหมดสี่ร้อยสิบบาทได้ยิงยิงยาวได้เลยเนี่ย
เฮ้ยนายซื้อถ่านล้วนๆได้แล้วนี่ตะกอบ
เออซื้อถ่านซะแบบให้ถึงไอ้แปดหมื่นแล้วก็ซื้อไรเฟิลไว้
โอ้ยตะกบสบายเกิน
ฉันก็สบายเหมือนกันเมื่อกี้ฉันขายได้ประมาณสี่ห้าร้อยเลยนะของลุงทั้งหมดอ่ะ
ดูแววแล้วนะครับผมผมกับฉลามนี่พอจะสูสีกันอยู่เอเลี่ยนนายเป็นไงบ้างสถานการณ์นาย
เออมองไม่เห็นอะไรเลยยังไม่ถึงสองหมื่นด้วย
อ่ะเจอโอ้ยออกรถตอนกลางคืนเลยฐานเยอะ
อืม
วิ่งยาวๆไปเลยละกันสู่แปดหมื่นเมตรเมฮิโก ขอไม่แวนะครับขอไม่แวนะครับผมจะตรงยาวอ่ะโทษที จะบอกว่าฉันถึงครึ่งทางเรียบร้อยนะฉลามนะยี่ฮิ
โอ้ยสี่หมื่นแล้วเนี่ย
ว
ฉันไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะถ่านหมด
เอา <laughs> เอเลี่ยนก็นายต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เว้ยนะต้องแบบชนะให้ได้หาทางให้ได้
ไม่ต้องห่วงฉันมีเจ้ามา
จะขี่ม้าไปถึงเลยเออ
เออไปเลยเจ้ามารวยทิ้งรถไฟไว้เนี่ยแหละ
เนี่ยฉลามเห็นไหมถ้าเอเลี่ยนไม่มีเราอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเอเลี่ยนอ่ะปกติเราแบกเอเลี่ยนตลอดเลย
พวกเราก็แบกเอเลี่ยนมาเสมออ่ะ
ไหนเราไม่มีคาร์ดแบบฉันดูสิ
เฮ้ย
ไม่มีค้าแต่มันหาเงินได้เอเลี่ยน
เฮ้ยของแต่ละอย่างที่มัน drop เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะจะกราบเออ
เอาฉันก็ไม่ได้ดีฉันก็ปกติแค่ขับรถไฟเร็ว <laughs> ฉันรู้แล้วว่าทำไมเอเลี่ยนถึงไม่เก่ง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าปกติเล่นกับเราก็เป็นได้แค่คนขับรถ
โอ้โห โอ้เจ็บจี๊ดเลย
แล้วฉันเจอฟ้าผ่าอีกแล้วอ่ะฉันกลัวฟ้าผ่ามากเลยอ่ะ
ฉันเล่นมานี่ยังไม่เจอทั้งฟ้าแดงยังไม่เจอทั้งฟ้าผ่าเจอแต่มืดกับเช้า
อย่าผ่าฉันก็พอนะไม่เคยไปสาบานให้ฟ้าผ่าด้วยนะอย่ามาผ่านะเว้ย
แล้วนายจะกลัวทำไมนายไม่เคยสาบานฟ้าผ่าผมถึงห้าหมื่นแล้วนะเดี๋ยวเราเอาซอมบี้มาขายดีกว่ามีซอมบี้มาตายตรงนี้
เติมเชื้อเพลิงมามาได้แค่กระจึงหนึ่ง
เล่นนายขี่ม้ายาวเลยฉันว่าถ้าเป็นฉันน่ะ
นายไม่ค่อยได้ลงฟาร์มหรอเลยไม่มีพวกซอมบี้ไปใช้บ้างเลยอ่ะ
ฉันฟาบ่อยอยู่นะฉลามแล้วก็เก็บศพมาด้วยแต่มันไม่พอ
เข้าใจไหมฉลามคนขับแต่รถเนี่ยไม่เคยบู๊ไม่เคยหาเงินแบบเราอะ <laughs> ได้แต่ขับรถหัวโตไปวันๆ
ดูพูดเข้า
<laughs> ฉันเปล่าดูถูกนะไอเลี่ยนนะฉันดูแคลนเฉยๆ
เอเลี่ยนแต่อย่างน้อยนายก็มีข้ออ้างในการกระจอกนะ
<laughs>
ฉันไม่อ้างความกระจอกของตัวเองหรอกนะ
ฉลามถ้าเกิดว่านายสามารถจบเกมได้ฉันสามารถจบเกมได้แล้วก็ว่ากันที่ใครจบเร็วกว่าแล้วกันนะ
โอเค
เฮ้ยซอมบี้แย่
เป็นไงเป็นไงไหวไหมเอเลี่ยน
มันก็ไม่เท่าไหร่นี่นะซอมบี้เนี่ย
ฉลามจะวิ่งมาประมาณหกหมื่นแล้วนายถึงตรงไหน
ตอนนี้ฉันอยู่ห้าหมื่นหกอ่ะ
อุ้ยช้ากว่าฉันไหวไหว ฉันเป็นคนขับรถไฟที่แลนรถไฟได้เร็วเด้อ
แล้วทำไมต้องว่าวอีสาน
เอาละฮะไปต่อเลยดีกว่าอีกสองเมตรไม่ใช่อีกสองเมตรสองหมื่นเมตรนะครับอีกสองเมตรที่เดินเอายังถึงเลยเนี่ย
ฉันอยู่สามหมื่น
สะมันหูเท่าหนึ่งของเราเลยนี่หว่าฉลาม
ห่างกันเป็นโยชน์เลยอะเจ้ากบ
ทุกคนลองบอกมาสิว่าที่เอเลี่ยนช้ากว่าเราเป็นเพราะว่าเอเลี่ยนไม่มีคลาสหรือเอเลี่ยนอ่อนเอง
ฉันไม่ได้อ่อนละกันเอางี้ดีกว่า
เอาล่ะเอ้ยนี่แสดงว่าเราต่อไปเราสุดท้ายแล้วดิถึงแปดหมื่นแล้วดิฉันถึงเจ็ดหมื่นแล้ว
ไวขนาดนั้นเลย
ไวๆนี่ยังสู้ผมไม่ได้เพราะผมไวกว่า
โอ้โห และฉันเป็นอะไรกับฟ้าผ่าเนี่ยเจอแต่ฟ้าผ่าทั้งนั้นเลย
ฉลามเป็นคนบาปเออ
เออก็จริงนะสาบานอะไรไว้หรือเปล่าบรรยากาศชั้นเขียวๆนี่ใช่ฟ้าผ่าไหมเนี่ยอ๋อฟ้าผ่าจริงด้วยมีแสงแวบ
อ้าวจะกบเจอแล้ว
ระวังนะ
ๆมาแล้วคนครับแต่ว่ามาถึงตรงนี้มืดพอดีว่ะโอ้โหกว่าจะเช้าซะด้วยเราจะต้องรอตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ฉันยังมีโอกาสนำยังมีโอกาสอยู่
อุ้ยแสดงว่าฉันจะเสียเวลาแล้วก็ใกล้เคียงกับนายสุดๆว่าอ่าฟ้าสว่างจ้า
เจ็ดหมื่นเจ็ดแล้วรีบโผล่มาเร็วประสาทเร็วเข้าเจ้ากบมันนำไปแล้วอ่ะ
อืม ฉันจะต้องรีบไปกดปรมฉลามฉันจะกดสภาแล้วกดแล้วเรียบร้อยฉลาม
ไอ้ฉันจะยิงกับไอ้พวกอ่ะไอ้ไอ้จะฉันอาจจะตาย
เป็นไงเป็นไงรอดไหม
โอ้โหยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แต่อันตรายมากตอนนี้
ถ้านายตายนายกระจอกนะฉลาม
เออนายตายนายเท่ากับแพ้แล้วนะสู้เอเลี่ยนไม่ได้นะ
เออฉันยังมีชีวิตอยู่
อืมและฉันไม่ยอมตายง่ายๆไงมันได้อยู่บนหลังคารถรถไฟของฉัน
มาดิมาดินัดเดียวจอดนัดเดียวจอด อืมคาร์บอยคาร์บอยเหรอมาดีบอยมาดีบอย อืมอืมโอ้ยเลือดน้อยอยู่เนี่ยเดี๋ยวเพิ่มเลือดหน่อยเดี๋ยวเพิ่มเอ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเพิ่มเลือดก่อนประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้
ลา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 
ถ้าเป็นชิวอยู่หลังเพื่อน
ชิวจังเลย
จะถูกยิงตาย
ฉันไม่ต้อง
อ้าว
ฉลามกระจอก
อย่างนี้คือตายนี่สู้คนที่อยู่ทีหลังไม่ได้นะเนี่ยฉลาม
ฉันมาชาร์จแต่มานะจ๊ะ
ฉลามตอบโต้เราไม่ได้เอเลี่ยนนายด่าฉลามเลยตอนนี้ฉลามเถียงนายไม่ได้
วายวายสุดอ่อนเลยฉลามสุดอ่อน ไปถึงแปดหมื่นแล้วไงอะสุดท้ายก็ตายอยู่ดี อ่อนอ่อน อ่อน
พอโซโล่นี่คือโอ้ปีนมาขนาดนี้เลยล่ะซอมบี้
ว่าฉันไปเยอะบอกฉันกระจอกนายอะไรกระจอกฉลามเถอะ
ไอ้ตายด้วย
เอ้ยโอ้ยกระกบกระจอก
เฮ้ย
คนไม่มีคาร์ดอะไรฮะอยู่รอดคนสุดท้าย ไม่เป็นไรนะพวกนายนะเดี๋ยวฉันชนะให้ โอ้ยเสียใจว่ะไม่เห็นเพื่อนนะที่เม็กซิโก อย่านะเจ้ามนุษย์หมาป่าเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไอ้เดี๋ยวโอ้ย โอ้ย ว้า
เฮ้ยอะไรนะเสียงอะไรนะ
ไม่ได้ยินเสียงคนกรีดร้องแถวนี้เอ้ยนั่นมันเอเลี่ยนหรือเปล่านะ
สวัสดีพวกนายฉันตามมาแล้ว
เอาเข้าสู่โลกวิญญาณด้วยกันแล้วล่ะ
อ้าว โอ้ยโมตั้งนาน
กี่เมตรนะ
เอ้ยมนุษย์หมาป่าลุมฉัน
อยู่กี่เมตรนะเอเลี่ยน
ห้าหมื่นแปดพัน
อ้าวแสดงว่านายอ่อนสุด
สุดท้ายที่โหล
กบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลามกบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลาม